โอ้สวัสดีครับท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูครับกับ part เสริมนะครับ Build Custom จาก Gundam Build Fighter Try ครับ โดย part ที่เราจะรีวิวในวันนี้ครับคือนี่ครับ Powered Arm Powereder นะครับผม แพ็คหลังของจิมคาดิแกนของฟูมินะเซมไปนั่นเอง ซึ่ง part นี้ครับออกมานานมากๆแล้วเนอะแล้วผมก็เพิ่งนึกได้ว่าผมมีซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว part นี้กัน แล้วนำ part นี้ครับไปติดกับหุ่นเพื่อดูว่าติดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เพราะงั้นเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นครับในส่วนนี้เนี่ยมาดูกล่องกันก่อนนะเห็นว่าส่วนกล่องครับหลักๆเลยเป็นจิมคาดิแกนเนอะแล้วก็อาวุธนี้ครับลูกเล่นหลักที่ผมชอบมากคือ sub arm ตรงนี้ครับจะเห็นว่า sub arm ตรงนี้มันยืดออกมาได้ยาวมากๆนะครับซึ่งมันเหมาะมากกับการทำแบบทำท่า action แบบสมมติผมถือปืนอยู่ใช่ไหมเราก็แบบลากโล่มากันอะไรแบบนี้ได้นะครับผมคิดว่านี้เนี่ยเป็นหนึ่งในอาวุธที่ real มากๆนะครับก็ประมาณนี้เลยนะจะเห็นว่า Mark ทู เนี่ยครับถือปืนยิงอยู่แต่ตรง sub arm เนี่ยครับถือโล่มาให้นะครับผมตรงจุดนี้เนี่ยผมถือว่าชอบมากนะครับผมแล้วก็จะมี one can มาให้นะครับแล้วก็มีเป็นเหมือนกับปืน launcher มาอันหนึ่งนะครับอาวุธเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่าออกมาในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ปัจจุบันผมก็ไม่แน่ใจแล้วนะว่า part นี้สามารถหาได้อีกหรือเปล่านะครับอ่าแล้วข้างกล่องครับก็จะบอกว่าให้อะไรมาบ้างนะครับก็หลักๆเนี่ยมีปืนสามอย่างที่สามารถเปลี่ยนสลับเข้าที่แพ็คได้นะครับแล้วก็มี one can มีปืนมาให้นะครับติดเข้าตัวอะไรก็ได้นะครับข้างหลังก็เป็นแบบเดียวกันเนอะโอเคกล่องครับมีเท่านี้เลยเพราะงั้นเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับของข้างในครับหลักๆให้มาเท่านี้ครับอย่างแรกสุด booster นะครับผมซึ่งตัว booster ครับจะเป็น booster เปล่าๆที่เราสามารถติดอาวุธเข้าไปได้โดยอาวุธหลักของเขาคือ sub arm แบบนี้ซึ่ง sub arm ตัวนี้ครับเราสามารถขยับเลื่อนยังไงก็ได้เลี้ยวซ้ายหมุนแบบนี้ได้นะครับ sub arm นี้ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็มันให้ผมได้ถึงอาวุธของซอยตัวหนึ่งคือ Berserker Fury นะครับที่จะแบบเป็น sub arm ยืดออกมาแล้วเอาดาบแทงอีกฝ่ายแบบนี้นะครับอ่าตัวแพ็คหลังเนี่ยก็จะแบบนี้ซึ่งจุดขยับค่อนข้างอิสระและค่อนข้างดีมากๆด้วยนะครับอ่าแล้วก็ อาวุธปืนสามแบบครับจะมีเป็นเหมือนกับ cannon มาหนึ่งอันนะครับแล้วก็มี Gatling Gun แล้วก็มี Rocket Launcher นะครับผมเป็นสามอย่างนี้ที่เราสามารถเลือกติดเข้าไปกับ booster ได้นะครับอ่าแล้วก็มีนี่ครับ one can ติดแขนครับที่ติดที่แขนจิมคาดิแกนนะครับในนี้ก็เราสามารถดึงตรงนี้ออกมาเพื่อใช้ในการปิดหรือเปิดแบบนี้ได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดไว้แล้วกันแบบนี้ครับข้างในก็จะมีปืน one can สามช่องอยู่นะครับถ้าเกิดสังเกตดีตรงนี้เนอะอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นจอยเสริมมาให้นะครับสำหรับการที่ว่าเผื่อเราจะติดที่ตัวอะไรเพิ่มแล้วก็จะมีในส่วนของปืนที่เป็นปืนเหมือนกับน่าจะเป็นปืน launcher เพิ่มมาให้นะครับอันนึงอ่าแบบนี้นะครับผมโอเคตัวของกล่องเนี่ยมีเท่าเลยเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มติดให้หุ่นกันเลยดีกว่าหุ่นที่เราจะติดกันในวันนี้ครับคือ นี่เลยครับ 30mm นะครับ cielnova Commander Type นั่นเองซึ่งเราก็แน่นอนครับ 30mm กับ gundam เนี่ยเป็นหุ่นที่สามารถนำจอยมาติดเชื่อมกันได้เราก็ติดเข้าไปเลยนะครับแบบนี้โอเค เรียบร้อยครับเท่านี้การติดแพ็คก็เสร็จทีนี้เราจะมาเลือกอาวุธติดกันผมมองว่าอาวุธหลังสุดเนี่ยควรจะเป็น cannon เนอะก็ใส่แบบนี้เข้าไปชึบ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ชุบแบบนี้นะครับผมอันนี้หุ่นจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวผมยกกล้องขึ้นหน่อย โอเคอ่านี่ครับติดเข้าแบบนี้ซึ่งเราก็สามารถเลื่อนแบบอ่ามาติดตรงนี้นิดนึงเราก็สามารถเลื่อนแบบอ่าให้แบบหลบสปอยเลอร์มาอยู่ที่ไลน์แบบนี้ครับเป็น shoulder cannon ได้นะครับแต่เดี๋ยวแป๊บนึง part หลุด โอเคแล้วก็นี่นะครับข้างๆเราก็สามารถนำอาวุธเสริมเข้าไปติดได้ครับสมมติตรงนี้เป็น Rocket Launcher แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลย อ่า เนี่ยก็จะเป็นการติดอาวุธเพิ่มเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเสร็จว่าก็จะกลายเป็นหุ่นที่เหมือนกับ Full Armor Mode แบบติดอาวุธครบถ้วนสมบูรณ์นะครับและส่วนแขนครับเราก็ติดนี่เข้าไปครับ One Can ติดแขนทั้งสองฝั่งอ่านี่นะครับ ตอนนี้หุ่นเขาแบบติดอาวุธแบบ full option สุดๆนะครับติดปืนมันแบบให้เต็มตัวนะครับเอาแบบยิงตัวอะไรก็ระเบิดนะครับผมแต่มันก็ยังไม่หมดครับปืนนี่ครับเราก็สามารถให้ 30mm ของเราเนี่ยถือได้เลยต้องบอกว่า 30mm เนี่ยตัวจอยของเขาอะครับทำมาให้เหมาะกับการถืออาวุธ gundam มากเลยนะครับหลายๆชิ้นเพราะผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถนำชิ้นส่วน gundam กับ 30mm เนี่ยครับจริงๆสามารถนำมาต่อกันได้เลยนะซึ่งผมอยากเห็นนะครับว่าถ้าเกิดสมมติเราต่อ 30mm แบบเวอร์ชัน gundam ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าแต่ก็ติดเข้าไปปุ๊บเป็นแบบนี้ครับแต่ว่า อาวุธครบถ้วนสมบูรณ์เต็มตัวนะครับอ่าแบบนี้เลยซึ่งเท่มากครับแบบนี้เท่สุดๆนะครับติดอาวุธ แบบเต็มที่แบบนี้แต่ที่นี่ครับผมมีจุดหนึ่งที่ยังเหลืออยู่คือ ชิ้นส่วนไม่ครบครับ เรายังไม่มีที่ติดปืน Gatling เข้าไปซึ่ง Gatling gun เนี่ยเป็นหนึ่งในอาวุธที่ผมชอบที่สุดเพราะงั้นผมต้องหาจุดใส่เข้าไปรวมถึงผมอยากจะติดแบบปืนสามกระบอกแบบนี้นะครับเพราะงั้นอันนี้ผมมีไอเดียละเราจะมานำ part ตัวนี้นะครับติดอาวุธให้ครบกันนะครับผมเพราะงั้นเราจะลอง booster ออกมาก่อน แบบนี้โอเคไอเดียของผมครับคือตัวจอยตรงนี้เนี่ยครับตัวจอยเสริมเนี่ยเราใส่เข้าแบบนี้ข้างหลังได้เนอะทีนี้ก็ใส่เข้าไปครับเราจะมีรูเสียบตรงนี้เพิ่มขึ้นมาสามรูทีนี้ผมจะนำรูนี้นะครับมาใช้ติด Gatling gun เพิ่มซึ่งวิธีที่ผมคิดนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยผมคิดว่า เราจะทำแบบนี้ครับอ่าผมจะใช้ part นี้ดึงออกฟึบ part นี้ดึงออก ชึบ แล้วเรานำอันนี้ครับมาต่อเข้าด้วยกันอ่าตรงนี้ครับเราจะมีแค่นี้พอเพราะจะเห็นว่ามันเท่ากันเนอะอีกฝั่งหนึ่งครับเราทำเหมือนกัน ก็คืออ่าแบบหนึ่งนะดึง part นี้ออก ก็ค่อยๆยกตรงนี้ขึ้นดึง part นี้ออกแล้วตรงนี้ครับเราใส่เข้าไป ชึบแบบนี้อ่าทีนี้ตรงนี้ยกขึ้นนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้กันเนอะทีนี้ส่วนข้างล่างทำยังไงครับเรามี part นี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเนี่ยต้องดึงตรงนี้ออกก่อนไม่งั้นชิ้นส่วนมันจะเกินมันจะไม่มีรูเสียบเราก็ทำแบบนี้ และ part นี้ครับ ใส่เข้าไป part นี้ครับใส่เข้าไป แล้วเราก็หักมาแบบนี้นะครับที่ว่าเราหักมาแบบนี้เนี่ยเราปืน Gatling ใส่เข้าไปครับชึบ นี่อีกอันหนึ่งใส่เข้าไปเหมือนกัน แบบนี้ นี่ครับเท่านี้ก็จะเป็นแบบ sub arm ที่ติดอาวุธครบทั้งหมดหกแบบนะครับผมมีปืนหกกระบอกแล้วเราก็นำมันนี้ใส่เข้าไปข้างได้เลย แบบนี้ อืมค่อยๆใส่ นี่ครับ เท่านี้ เดี๋ยวเอาตรงนี้สมมติยกมาแบบนี้นะครับ เป็นแบบปืนติดที่เอว เท่านี้ครับ เราก็ได้แบบนี่เลยครับ 30mm ชิเอลโนวาครับ แบบติดตั้งอาวุธแบบครบถ้วนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ต้องบอกเลยครับว่า เอาไปยิงใครก็ได้นะครับ มีทั้งปืน cannon rocket launcher Vulcan Gatling gun ติดแขน แถมปืนบาซูก้าในมืออีกนะครับ แต่ว่าอาวุธครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับผม พร้อมรบเต็มที่ ซึ่งต้องบอกนะครับว่า อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธตัว build ตัว custom part ที่ผมรู้สึก เป็น custom part ที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ คือมันไม่ใช่แบบเป็น booster ติดหลังเข้าไปเฉยๆ หรือเป็นแบบอาวุธปืนเฉยๆ แต่นี่มันคือเป็น booster ที่เราสามารถเล่นได้อะครับ เรามีแค่อันเดียวเนี่ย แต่เราเห็นว่า เอ้ย ไม่มีจอยตรงนี้นะ เราจอยไปเสียบตรงนี้ เอาจอยไปเสียบตรงนี้ สามารถทำ sub arm เพิ่มหรือ ตรงหัวเนี่ยครับ เราสามารถนำมืออย่างอื่นมาใส่เข้ามาหรือทำอะไรได้นะครับ เราถึงมีปืนมาให้ถึง สาม รูปแบบด้วยกัน แล้วก็มีปืนแขนมาให้ด้วย แล้วก็ปืนหลักมาให้อีกหนึ่งกระบอก ผมเรียกว่า part นี้นะครับ เป็นหนึ่งใน part ที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ตอนที่แบบผมได้มานะครับ มันอาวุธครบ มันเยอะ แล้วก็ลูกเล่นเนี่ยมันดีด้วยนะครับผม อ่า โอเคครับ แล้วก็นี่นะครับคือการรีวิวประจำวันนี้ครับ กับอาวุธนะครับ Powered Arm Powereder นะครับผม ซึ่งติดให้กับ 30mm เรียบร้อย แล้วก็แน่นอนครับว่าเป็นอาวุธปืนที่แบบครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกอย่างเท่จริงนะครับผม อ่า โอเคครับ แล้วก็ใครชอบวิดีโอนี้ครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel สำหรับใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย